بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่แปดสิบสองด้วยการหยิบยกหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอมเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงในแง่ของจรรยามารยาทโดยอ้างอิงหะดีษต่างๆที่ท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีได้รวบรวมในหนังสือตำราของท่านที่มีชื่อว่าบุลูกุลมารอมก็วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะมาพูดถึงในเรื่องความประเสริฐของการเข้าใจศาสนาอิสลาม ในหะดีษที่อยู่ในหนังสือตำราของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านได้ตั้งหัวข้อนั้นก็คือฟอดลุตตะฟักกะฮ์ฟิดดีนความประเสริฐของการเข้าใจการศึกษาในหลักการศาสนาในหะดีษในลำดับที่สี่รายงานจากท่านมุอาวิยะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าไมยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีนมุตตะฟะกุนอะลัยฮิท่านนบีได้กล่าวว่าใครก็ตามที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เขาได้พบกับความดีงามพระองค์จะทำให้เขานั้นเข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาหะดีษบทนี้พี่น้องบันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีรหัสหะดีษเจ็ดสิบเอ็ดและในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษหนึ่งศูนย์สามเจ็ดเรามาดูความหมายในหะดีษที่ท่านนบีได้กล่าวและได้พูดถึงท่านเชคซอและท่านได้กล่าวว่าอัตตะฟักกุฟิดดีนมินอาซอมีมะการิมินอัคลากการเข้าใจหรือการศึกษาในหลักการศาสนาถือเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้บุคคลเหล่านั้นได้รับสิ่งที่เป็นจรรยามารยาทหรือความมีเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาบ่งบอกถึงความมีเกียรติและจรรยามารยาทแก่บุคคลเหล่านั้นเมื่อเวลาเขาศึกษาหะดีษของท่านนบีศึกษาอัลกุรอานแน่นอนซะเหลือเกินเขาจะพบกับจรรยามารยาทที่มากมายไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาถูกถามในเรื่องของจรรยามารยาทของท่านนบี ท่านหญิงไอชาได้ตอบแก่บรรดาสาวกของท่านที่มาถามนั่นก็คือวะคูลุกุฮุนกุรอาน จรรยามารยาทของท่านนบีนั้น ล้วนแล้วประมวลเนื้อหาคุณลักษณะอยู่ในอัลกุรอานทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในหะดีษสายรายงานของท่านมุอาวียะห์บินอบีซุฟยานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าว กล่าวว่าอย่างไรพี่น้องไม่ยุริดิลลาฮูบิฮิค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีน ผู้ใดที่พระองค์ทรงประสงค์ให้เขาพบกับความดีงาม แน่นอนพระองค์จะทำให้เขานั้นเข้าใจในหลักการศาสนา คำว่าไม่ยุริดิลลาฮู คำนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผู้ใดที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ บ่งบอกถึงว่าอัลลอฮ์นั้นทรงประสงค์ในด้านการสร้างนั่นเอง อัลลอฮ์ทรงประสงค์ในด้านการสร้าง อิรอดะตุนเกานียะห์ลิอันนันอิรอดะมินัลลอฮ์อะลานาเอน เพราะเนื่องจากว่าความประสงค์หรือความต้องการของอัลลอฮ์นั้นมีอยู่สองชนิดด้วยกันชนิดที่หนึ่งอิรอดะตุนเกานียะห์วะอิรอดะตุนชะรียะห์ ความประสงค์ในด้านการสร้างอัลลอฮ์ทรงประสงค์ที่จะให้มันเกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้ โดยที่ไม่ได้เพ่งเล็งหรือพิจารณาถึงสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามหรือสิ่งที่อนุญาตหรือไม่ อัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินอัลลอฮ์ทรงสร้างสิ่งต่างๆเรือกสวนต่างๆเหล่านี้เป็นต้น อัลลอฮ์ทรงประสงค์ในด้านการสร้างเท่านั้นในด้าน การกำหนดเท่านั้น และมีอีก สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์นั่นก็คืออัลลอฮ์ทรงประสงค์ในด้านหลักปฏิบัติที่เป็นหลักการศาสนา หรือบทบัญญัติในด้านหลักการศาสนานั่นเอง ความแตกต่าง นั้นมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน อัลลอฮ์ทรงประสงค์ในด้านการสร้างไม่ใช่ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์ทรงรัก แต่ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง อัลลอฮ์ทรงกำหนดในด้านหลักการศาสนาทั้งหมดล้วนแล้วอัลลอฮ์ทรงรักและทรงพอพระทัย เพราะการสร้างของอัลลอฮ์เนี่ยมีฮิกมะห์มากมายอัลลอฮ์ทรงสร้างอิบลิสอัลลอฮ์ทรงสร้างสิ่งที่เป็น สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ต้องห้าม สุรา หรือ ผลไม้รากไม้ที่มันส่งผลอันตรายสิ่งเหล่านี้มันเป็นฮิกมะห์อย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเราพิจารณาในด้านความประสงค์ของอัลลอฮ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในกรอบของการสร้างการกำหนดพระองค์ทรงกำหนดอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้มันเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอาจจะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรัก และอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยก็เป็นไปได้ และบางอย่างอัลลอฮ์ไม่ทรงรักไม่ทรงพอพระทัย ก็เป็นไปได้เพราะเนื่องจากว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างมีฮิกมะห์อย่างหนึ่ง แต่การสร้างของอัลลอฮ์เนี่ย โดยสรุปแล้วการสร้างของอัลลอฮ์เนี่ย ไม่มีสิ่งใดเลย ในการกระทำของพระองค์นั้นจะเป็นความชั่วและอ้างอิงไปยังการกระทำของพระองค์เพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่เป็นความชั่วที่พระองค์ทรงกำหนดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะทดสอบบ่าวของพระองค์ ด้วยเหตุนี้บรรดานักวิชาการอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เมื่อเวลา พูดถึงในประเด็นเหล่านี้เนี่ยการกระทำของอัลลอฮ์เนี่ยทั้งหมดล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเพราะเนื่องจากว่ามีฮิกมะห์มีเหตุผลที่แอบแฝงบางครั้งมนุษย์อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ แต่ในความต้องการของพระองค์หรือความประสงค์ของพระองค์เนี่ย ในด้านหลักการศาสนาเมื่อเวลาอัลลอฮ์ทรงกำหนดในด้านหลักการศาสนา ทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทรงพอพระทัยและพระองค์ทรงรักให้มนุษย์นั้น เจริญรอยตามหรือเคร่งครัดต่อหลักการศาสนา นี่คือโดยสรุปพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เพราะประเด็นเหล่านี้มันเชื่อมโยงกับประเด็นในเรื่องของการอีหม่านหรือการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะทั้งดีและร้ายคำว่าทั้งดีและร้ายแสดงให้เห็นว่าการสร้างของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงด้านดีอย่างเดียวแต่ในด้านร้าย ที่มนุษย์นั้นมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่กับ ถ้าหากว่าเราพิจารณาในด้านสิ่งที่ไม่ดีที่เราพิจารณาเนี่ย ในฐานะหรือในแง่มุมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีฮิกมะห์ คำว่าฮิกมะห์ก็คือวิทยาปัญญาที่เรานั้นไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ บางครั้งเราอาจจะรู้ด้วยกับหลักฐาน บนบนบท ทางบทบัญญัติด้วยกับบทบัญญัติแต่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ เพราะเนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงไม่บอก ผมยกตัวอย่างการสร้างมนุษย์การสร้างยินเนี่ย อัลลอฮ์บอกเหตุผลว่า ว่ามาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนข้ามิได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่อเหตุผลใด เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นได้เคารพสักการะต่อพระองค์ พระองค์ทรงกำหนดในเรื่องของการละหมาด เพื่อที่จะให้การละหมาดนั้นมาหักห้ามพวกท่านทั้งหลายออกห่างจาก สิ่งที่เป็นความชั่วสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็น ของที่ลามกต่างๆ อินนัสศอลาตะ ตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงละหมาดนั้นมันจะมาหักห้ามท่านให้ออกห่างจากความผิดและสิ่งที่เป็นลามกต่างๆและอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถือศีลอดเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้ลดสายตาเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นมีเกราะป้องกัน ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในโองการนี้เนี่ย หรือในคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำว่าความประสงค์ในหะดีษบทนี้ท่านเชคซอเลห์บินฟอซานท่านได้กล่าวว่าเป็นความประสงค์อัลเกานียะห์ เป็นความประสงค์ในด้านการสร้างการกำหนดของอัลลอฮ์ หมายความว่าไม่ยุริดิลลาฮุละฮุลค็อยรอยุฟักกิฮุลิตตะฟักกุฮฟิดดีน ใครที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เขาพบกับความดีงาม พระองค์จะทำให้เขานั้นลุล่วง ในการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนา นั่นคือความหมาย ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วัตตะฟักวะฟิดดีน การศึกษาและเข้าใจหลักการศาสนานั้น หมายถึงอะไร ตั้งเป็นคำถามกับอัตตะฟักวะฟิดดีนการเข้าใจหลักการศาสนาเนี่ย พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยเอาเขาอาจจะมองว่าการที่เราศึกษาการที่เราไปฟังบรรยายของบรรดานักวิชาการเนี่ยถือว่าเรานั้นได้เข้าใจหลักการศาสนาแล้ว แต่ในในความเข้าใจของบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันลึกกว่านั้นนั่นก็คือ ตะฟะฮุมุลอะห์กามอัชชะรอียะมินกิตาบิลลาห์ วะมินซุนนะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การเข้าใจหลักการศาสนา ในแง่มุมของบรรดานักวิชาการนั่นก็คือการทำความเข้าใจ บทบัญญัติหรือหลักเกณฑ์ต่างๆที่อยู่ในหลักการศาสนา โดยอ้างอิงมาจาก หลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานหรือคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือความเข้าใจ ใครต้องการที่จะเข้าใจหลักการศาสนาเขาจะต้องเข้าใจฮุกกลมต่างๆหลักเกณฑ์ต่างๆที่อยู่ในหลักการศาสนา ฮุกกลมของการละหมาด สิ่งที่ว่าด้วยในเรื่องของการละหมาด สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการถือศีลอดสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีฮัจญ์สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการนิงกะการแต่งงานการหย่าร้างสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการ แจกจ่ายมรดก ทรัพย์สินของผู้ตายให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดก นี่คือความเข้าใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการต่อมาพี่น้องลงมาดูความเข้าใจในหลักการศาสนา โดยอ้างอิงคำนิยามของบรรดานักวิชาการอุซูลียีน บรรดานักวิชาการอุซูลียีนเนี่ย โดยสรุปพี่น้องก็คือบรรดานักวิชาการที่พวกเขาตั้งพื้นฐานหรือกฎเกณฑ์ในเรื่องของหลักการศาสนายกตัวอย่างเช่นพวกเขาตั้งกฎเกณฑ์ในความเข้าใจบทบัญญัติของอัลลอฮ์อุซูลุลฟิกอย่างนี้เป็นต้นท่านอิหม่ามอัชชาฟีอีท่านได้เขียนหนังสือของท่าน ในเรื่องของอุซูลุลฟิก เมื่อเวลา นักศึกษาหรือใครก็ตาม อ่านอัลกุรอานอ่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาจะต้องรู้หลักสูตรของการเข้าใจหลักฐาน เหมือนกับแพทย์นี่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะต้องรู้สูตร ของการผ่าตัดรู้สูตรของการรักษา ฉันใดก็ฉันนั้นในเรื่องของหลักการศาสนาก็เช่นเดียวกันมีหลักสูตรในการเข้าใจ คำพูดของอัลลอฮ์คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือสูตรนั่นเองบรรดานักวิชาการที่อยู่ในหลักการศาสนาที่พวกเขาสันทัดในเรื่องของหลักการศาสนาที่พวกเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเรื่องของหลักการศาสนาเนี่ยพวกเขาจะเขียนตำราในเรื่องของสูตร ความเข้าใจในหลักการศาสนา พวกเขาให้ความหมายคำว่าอัตตะฟักวะฟิดฟิดดีนเนี่ยความเข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาว่าอย่างไรพี่น้อง ลงมาดู มะริฟะตุนอะห์กามิชชะรอียะห์มินอะดิลละติฮาอัตตัฟซีลียะห์ นั่นก็คือ การรู้จัก กฎเกณฑ์ต่างๆที่เป็นบทบัญญัติในศาสนา โดยอ้างอิงหลักฐานต่างๆอย่างละเอียด เรามาดูความหมายของบรรดานักภาษา และบรรดานักวิชาการในด้านฟิกห์พวกเขาให้ความหมายว่ายังไงอัลฟะฮมุ นั่นก็คือความเข้าใจความเข้าใจพี่น้อง สำคัญมาก ไม่ใช่แค่เพียง คนหนึ่งคนใดหยิบตำราแล้วก็อ่าน แต่เขาไม่มีความเข้าใจไม่ใช่แค่เพียงคนที่ท่องอัลกุรอานท่องหะดีษของท่านนบีแต่เขาไม่รู้ความหมายอย่างนี้ไม่ถูกต้องพี่น้อง เขาจะต้องมีความเข้าใจ ว่ามะนาฮูฟินอิสติลา ส่วนความหมายที่บรรดานักวิชาการได้วางเอาไว้นั่นก็คือฟะฮมุนอะห์กามิชชะรอียะมินอะดิลละติฮะอัตตัฟซีลียะมินันกิตาบวัสซุนนะห์ คือการเข้าใจ บทบัญญัติหรือหลักเกณฑ์ในหลักการศาสนาโดยอ้างอิง หลักฐานต่างๆอย่างละเอียด จากอัลกุรอาน และแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือคำว่าอัตตะฟักวะฟิดดีน ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มนุษย์คนใด ที่เขา ได้รับความเข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาบ่งบอกถึง หรือเป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงต้องการที่จะให้เขานั้นได้พบกับความดีงาม เมื่อท่านเห็นผู้ชายคนหนึ่ง หรือใครก็แล้วแต่ กำลังศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนา จงรู้ไว้เถิดว่าบุคคลเหล่านั้นอัลลอฮ์ทรงต้องการให้เขานั้นได้รับแก่ความดีงาม วะมัฟฮูม ส่วนสิ่งที่เป็นผลสัมฤทธิ์จากความเข้าใจพี่น้อง สิ่งที่เป็นผลสัมฤทธิ์จากความเข้าใจนั่นก็คือ มัฟฮูมุนมุคอลาฟะห์ ในหลักการศาสนาเนี่ยบรรดานักวิชาการได้แบ่งมัฟฮูมเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งมัฟฮูมุนมุวาฟะกะห์นั่นก็คือเข้าใจความหมายโดยตรงของตัวบท คือใครก็ตามที่ศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาบ่งบอกว่าเขานั้น จะได้รับความดีงามบ่งบอกว่าอัลลอฮ์นั้น ทรงประสงค์ให้เขานั้นได้รับความดีงามนั่นก็คือมัฟฮูมุนมุวาฟะกะห์ ส่วนมัฟฮูมุนมุคอลาฟะห์ความเข้าใจ แบบพลิกด้าน หมายถึงใครก็ตาม ที่ไม่ได้ศึกษา หลักการศาสนาบ่งบอกว่าอัลลอฮ์นั้นไม่ประสงค์ให้เขาได้รับความดีงาม นี่คือความเข้าใจพี่น้อง แค่เพียงหะดีษบทเดียวเนี่ยมันมีสองความเข้าใจความเข้าใจแบบตรง ตามตัวบทและความเข้าใจแบบสลับ ความหมาย นั่นก็คือใครก็ตามที่ไม่ได้ศึกษาที่ไม่ได้เข้าใจหลักการศาสนาของพระองค์ บ่งบอกว่าเขานั้น จะได้รับความชั่วเพราะเนื่องจากว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เขานั้นได้รับแก่ความชั่ว อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เขานั้นได้รับ ประสบกับความชั่วนั่นเองฮาซามัฟฮูมุนมุคอลาฟะห์นี่คือความเข้าใจในการเข้าใจตัวบทพลิกด้านพลิกความหมาย เหมือนที่ผมได้หยิบยกเมื่อสักครู่ ฟันอิอราดูอันดีนิลลาลายะตะอัลละมุฮุวะลายะตะฟักกะฟีฮิ ใครที่เหินห่างตีตัวออกห่างจากศาสนาของอัลลอฮ์ ไม่ศึกษา ไม่ทำความเข้าใจหลักการศาสนาของพระองค์ฮาซาอาลามะตุนอาลาอันนัลลอฮะอารอดะบิฮิชัรรัน นี่คือเครื่องหมายหนึ่งที่บ่งบอกว่าอัลลอฮ์นั้น ทรงประสงค์ให้เขาได้รับ ความชั่วร้ายนั่นเอง ลองมาดูท่านเชคซอและท่านได้กล่าวว่าอัตตะฟักโกฟีดีนิลละละฮูดอวาบิดการเข้าใจหลักการศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย มันจะมีกฎเกณฑ์ ที่มนุษย์นั้นจะต้องศึกษานั่นก็คือกอวาอิดันอิสติดลาน กฎเกณฑ์ในเรื่องของการยกหลักฐาน เมื่อเรามีหลักฐานแล้วพี่น้องเราจะต้องนำหลักฐานนั้นวางให้ถูกที่หลายต่อหลายคน ที่มีหลักฐานแต่วางหลักฐานไม่ถูกที่เขาจะต้องอาศัยนั่นก็คือกฎเกณฑ์ในการวางหลักฐาน หลักฐานนี้ อยู่ในหมวดใดหลักฐานนี้อยู่ในเรื่องใดหลักฐานนี้เกี่ยวข้องกับประเด็นใดบ้าง และเขาจะต้องศึกษาในเรื่องของกอวาอิดันอิสติมบาตอันมุดาวนะฟีอุซูลินฟิก เขาจะต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ และหลักเกณฑ์ ของการวินิจฉัย ที่ถูกเขียนเอาไว้ในตำราอุซูลินฟิกของบรรดานักวิชาการในอดีต รากฐานความเข้าใจ หลักฐานทางศาสนา ฟะอิซาฟะฮิมะฮาซินกอวาอิดถ้าหากว่าเขามีความเข้าใจกฎเกณฑ์เหล่านี้ วะฮาซิดอวาบิด และ ตัวชี้ขาด ที่เป็นกฎเกณฑ์ บ่งบอกถึงหลักฐานต่างๆกฎเกณฑ์ดอบิด ตัวชี้วัดว่านี่คือถูกต้องนี่คือผิดนี่คือถูก เขาจะต้องเข้าใจถึงหลักเกณฑ์และก็กฎเกณฑ์ ในหลักการศาสนา ใครก็ตามที่เข้าใจประเด็นเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเท่ากับว่าเขานั้น เป็นบุคคลที่สมควรที่จะได้รับ วุฒิการศึกษา มุอะฮะลันมุตะอะฮมุตะอะฮิลันหรือคนที่สมควรที่จะได้รับ การถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้อื่นนั่นเอง เพราะเนื่องจากว่าเขาได้เข้าใจ หลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอาน และแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอัมมาอิซาลัมยะริฟฮาซิดดอวาบิตวะฮาซิลกอวาอิดฟะอินนะฮูลายัสตะติอุตะฟักกุฮ ส่วนใครก็ตามที่ไม่เข้าใจ ไม่ตีโจทย์ให้แตกในเรื่องของกฎเกณฑ์หรืออุซูลุนฟิก กฎเกณฑ์หรือ หลักการต่างๆที่บรรดานักวิชาการได้วางเอาไว้ เท่ากับว่าเขานั้นไม่ถึงแก่นแท้ของความเข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะพบได้ว่า ในแต่ละศาสตร์หรือในแต่ละแขนง ที่เกี่ยวข้องกับหลักการศาสนาไม่ว่าจะเป็นอุซูลุนหะดีษ รากฐานต่างๆในการเข้าใจ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ในการเข้าใจ คำนิยามของหะดีษ ที่บรรดานักวิชาการได้วางเอาไว้นั่นก็คืออิลมุนมุสตอละห์ ศาสตร์ในเรื่องของคำนิยามของวิชาหะดีษเรื่องหะดีษดออีฟหะดีษมุรซันหะดีษมุงกอตีหะดีษมัรฟูอ ต่างๆเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้วางเอาไว้ ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจ คำนิยามเหล่านี้เท่ากับว่าเขานั้นไม่ได้ศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาหรือไม่ได้เข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาอย่างถ่องแท้จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนที่จะไต่ระดับความรู้ของเขาเขาจะต้องศึกษาประเด็นเหล่านี้ พื้นฐานต่างๆเหล่านี้ เพื่อที่จะให้ได้ง่ายและสะดวกในการเข้าใจศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประเด็นสุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การเข้าใจหลักการศาสนา การเข้าใจหลักการศาสนาของอัลลอฮฺ เขาจะต้องศึกษาจะต้องอ่านตำราของบรรดานักวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดานักวิชาการในสี่มัซฮับ มัซฮับที่หนึ่งนั่นก็คืออบูฮานีฟะห์ มัซฮับที่สองนั่นก็คืออิหม่ามมาลิก มัซฮับที่สามนั่นก็คืออิหม่ามอัชชาฟิอี และมัซฮับที่สี่นั่นก็คืออิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ บรรดานักปราชญ์เหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาคือบรรดานักปราชญ์ที่แท้จริง ได้วางรากฐานต่างๆในเรื่องของหลักการศาสนา ใครที่ศึกษา คำพูดของบรรดานักปราชญ์เหล่านี้ และได้วินิจฉัย ได้ศึกษาในสิ่งที่พวกเขาได้วินิจฉัย ได้ยกหลักฐานในทุกบททุกเรื่องของหลักการศาสนา เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าบุคคลเหล่านี้ เขาจะง่ายในการเข้าใจศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลองมาดูพี่น้องท่านอิบนุลบาสท่านได้อธิบายในหะดีษเหล่านี้ท่านได้กล่าวว่าหะดีษนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่ยิ่งใหญ่มาก บ่งบอกให้เรารู้ว่าการศึกษาหาวิชาความรู้ ถือเป็นสัญญาณหนึ่งจะได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า วามินดาลาอิลินค็อยร และเป็นตัวบ่งชี้ถึงความดีงามที่เขาจะได้รับ วามินบารอฮีนินอากิบะตินฮามีดะและเป็น ตัวบ่งชี้หรือสัญญาณหนึ่ง บั้นปลายชีวิตที่ดีงาม ของคนที่ศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาวะอันตะกูนะฟะกียันฟิดดีนมุตะบัศซิรันฟิดดีนอาริฟันบิชรอิร็อบบิกะอัซซะวะญัล เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนา เข้าใจอย่างถ่องแท้ในหลักการศาสนารู้ถึงบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเครื่องหมายเหล่านี้พี่น้องหลักฐานเหล่านี้บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงต้องการให้เขานั้นได้รับความดีงาม และให้เขานั้นได้ลุล่วง ประสบความสำเร็จในการเข้าใจหลักการศาสนาของอัลลอฮ์วะอันนันมุตะฟักกิฮฟีดีนิลละอะลาตอรีกินนะญาส่วนคนที่เข้าใจหลักการศาสนาของอัลลอฮ์นั้นเขาจะอยู่บนแนวทางที่ปลอดภัย และรอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ปัจจัยยังชีพแก่เขาด้วยกับการเข้าใจหลักการศาสนารู้ถึงหลักการศาสนาอย่างถ่องแท้บอซีรอฟิดดีนวะวะซาลิกะมินอาลามาตินอันนัลลอฮะอะรอดะบิฮิค็อยรอนและท่านอิบนุบาสได้กล่าวว่า และเป็นเครื่องหมายต่างๆที่บ่งชี้ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงประสงค์ให้เขานั้นได้รับแก่ความดีงาม อัมมามันอุซีบะบินิอรอดวัลฆอฟละอานิลลาฮ์วัดดารินอาคิเราะห์วะอันตอลาบิวะอันตอลาบินอิน ส่วนใครที่ประสบ กับตัวเองว่าตนเองนั้นรู้สึกว่าเหินห่างจากหลักการศาสนา เพิกเฉย ออกจาก การศึกษาหาวิชาความรู้ จงทราบไว้เถิดว่า ทั้งโลกนี้และโลกหน้า และการที่เขา ออกห่างไม่สนใจในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนา บ่งบอกและเป็นสัญญาณชี้ให้เห็นว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงต้องการให้บ่าวคนนั้นได้รับแก่ความชั่วช้า ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ไม่มีใครสามารถที่จะให้เขานั้นหลุดพ้นไปได้พี่น้อง เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูในหะดีษ หะดีษุลมาซาลิซามาฮะติฮิรอฮิมะฮุลลอฮ์หน้าที่ยี่สิบเก้า หะดีษ ที่ท่านอิบนุบาสท่านได้อธิบายถือเป็น ความเข้าใจที่ลึกซึ้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาเราอ่านบรรดาคำพูดของบรรดานักปราชญ์เนี่ย ทำให้เห็นว่าเรานั้นจะต้องศึกษากระตุ้นให้ตนเองนั้นศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาให้มาก เพราะการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนา บ่งบอกว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้ท่านนั้นได้รับแก่ความดีงาม และใครก็ตามที่เหินห่าง ในการศึกษาหลักการศาสนาบ่งบอกว่าพระองค์ทรงประสงค์ให้เขานั้นได้พบกับความชั่วช้า ก็อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อในตอนที่แปดสิบสามวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์